าวเพลิงพระนางที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ ดูเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบลงง่ายๆสักที เพราะในขณะนี้เหล่าบรรดาคนที่จงรักภักดี ต่างก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกันเองซะแล้ว ระหว่างทีมพระอัครมเหสี กับทีมของเจ้าคุณพระสินีนาฏ เรียกได้ว่าในตอนนี้ข่าวด้านลบของพระมหาวชิราลงกรณ์นั้น ย่อมมีมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างไรก็คงจะไปทำลายความศรัทธา และความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ ของประชาชนชาวไทย ลงไปไม่ได้อย่างแน่นอน ย้อนมาที่ศึกเพลิงพระนาง ที่ดูเหมือนจะเป็นไฟปะทุคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ โดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดานั้น ก็ได้ออกมาโพสต์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ว่าไม่สนับสนุนเจ้าคุณพระสินีนาฏเนื่องจากใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้ จะเห็นการออกงานคู่ของในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในหมู่ประชาชน เกี่ยวกับกรณีนี้ โดยกลุ่มคนที่สนับสนุนราชินีสุทิดานั้น ได้โพสต์ข้อความดังนี้ โดยข้าพเจ้าจะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ สลิ่มรักสถาบันต้องมาตีกันเอง เพราะการวางตัวของเจ้าคุณพระ และทีมงานที่คอยอวยอย่างไม่ลืมหูลืมตา จนเกิดผิดราชสวัสดิ์อย่างแรง คนที่ทำเข้าทางคือคุณพระ จะมาดราม่าอะไร ไปบอกคุณพระดิ ทำตัวให้ดีๆ อย่านึกว่าจะทำอะไรก็ได้ตามใจ การกระทำของคุณพระเหมือนเพื่อตนเอง สถาบันจะถูกติยังไงก็ช่าง ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ต้องมานอบน้อม ขนาดนายกยังทำตัวไม่ขนาดนี้ ต้องมีข้าราชการไปรับซะขนาดนี้ ทำตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน่อยนะจ๊ะ โดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดานั้น ได้เกิดความไม่พอใจที่ประชาชนบางส่วน ได้จัดตั้งกลุ่ม รักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏขึ้นมา และการชื่นชมยินดี เจ้าคุณพระสินีนาฏในกลุ่มนี้เกิดขึ้น โดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดานั้น ยังได้ตั้งคำถามว่า ชักสงสัย กลุ่มอวยเหล่านี้ทำเพื่ออะไร นอกจากนี้กลุ่มคนที่จงรักภักดีนั้นยังได้แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา บางก็ว่าการที่ประชาชนบางส่วนชื่นชมยินดีเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเป็นการทำให้คนที่รักสถาบันนั้นต้องออกมาทะเลาะกันเองแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย บางก็ว่าเป็นการกระทำเพื่อทำให้คนเกลียดในหลวงแต่เรื่องนี้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้อย่างแน่นอน โดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีนั้นได้มีการโพสต์ภาพเกี่ยวกับการทำคุณไสย โดยแน่นอนว่าเรื่องนี้น่าจะเชื่อมโยงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏอย่างแน่นอน โดยมีประชาชนบางส่วนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพดังนี้ แน่ใจเหรอว่าคุณพระทำแบบนี้จริงๆ ท่านต้องใจเย็นๆนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะรักคุณพระมากกว่าก็ได้นะครับ ถ้าไม่จริงคุณพี่อาจจะเดือดร้อนนะครับ ในหลวงตอนไปวัดสองวันกับนาง มีอาการมึนๆงงๆ เดินเซเหมือนต้องมน ซึ่งนั่นก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นจากประชาชนบางส่วนเพียงเท่านั้น นอกจากนี้กลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดานั้น ยังได้มีการพูดถึงประเพณีสมัยโบราณ ที่แค่ระดับเจ้าพระยา ขุนน้ำขุนนางที่มีเมียเยอะแยะเต็มบ้าน จะมีเมียเอกที่เป็นคุณหญิงคนเดียวเท่านั้นที่ได้ออกงาน ไม่มีหรอกที่จะได้เห็นเมียคนอื่นเสนอหน้า ลอยหน้าลอยตาแสดงความเป็นใหญ่ เพราะเหล่านางนางจะรู้ตัวเองดีว่าอยู่ในฐานะอะไร และต้องวางตัวเช่นไร ซึ่งถ้าจะสังเกตให้ดีจากโพสต์ข้อความต่างๆเหล่านี้ จากกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดาแล้วนั้น แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นได้ออกงานคู่กับในหลวงเพียงลำพัง กับกระแสที่ดีของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่มีมากเพิ่มขึ้นทุกวัน ถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวโจมตีเจ้าคุณพระสินีนาฏในแง่ลบมากมาย ที่ถาโถมเข้ามา และเรื่องรูปหลุดอันโจ่งแจ้งของเธออีกนับพันภาพ ที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลก นั่นก็ไม่สามารถลดกระแสของเจ้าคุณพระสินีนาฏได้เลย นับวันเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ก็ยิ่งมีประชาชนชาวไทยรัก และสนับสนุนเธอมากยิ่งขึ้น ด้วยความใจกว้างและความเป็นมิตรไมตรีที่ดีของเธอนั้น ประชาชนชาวไทยสัมผัสได้ และเธอก็ได้รับคะแนนนิยมคะแนนสงสารจากประชาชนชาวไทย โดยนอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวที่แรงมาก ที่ได้พูดถึงการแต่งตั้งสถาปนาเจ้าจอมมารดาให้กับหม่อมศรีรัตน์กันอย่างหนาหู และมีข่าวลือว่าจะปลดพระราชินี และมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้แก่เจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยเรื่องนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดาเป็นอย่างมาก โดยในวันนี้ได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทิดา โดยข้าพเจ้าได้สรุปมาแบบเข้าใจง่ายๆดังนี้ การแต่งตั้งสนมเอกต้องมีการโปรดเกล้าลงมาว่าจะแต่งตั้งสนมเอกในรัชกาล ก็ต้องแยกให้ออกว่าตำแหน่งเจ้าคุณพระนั้นไม่ใช่ตำแหน่งของพระสนมของแผ่นดิน และเรื่องที่มีข่าวลือว่าจะปลดราชินีในเดือนเมษายนนี้ แล้วจะแต่งตั้งใหม่ก็ไม่เป็นความจริง เพราะได้รับการสถาปนาให้เป็นพระอัครมเหสี คือแม่ของแผ่นดินแล้วตามความดีงามความเหมาะสม ถึงแม้ว่าพระองค์นั้นจะมาจากสามัญชนก็ตาม และตำแหน่งราชินีนั้นจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่สามารถปลดหรือถอดได้ และที่สำคัญผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งยศบรรดาศักดิ์เป็นบาทบริจาริกา นางอยู่ในงานในรัชกาลแผ่นดินตามกฎมนเทียนบานแล้วนั้น จะสถาปนาให้เป็นพระมเหสีไม่ได้ และในรัชกาลปัจจุบันยังไม่ได้มีการแต่งตั้งผู้ใดเป็นสนมเอก โดยเรื่องการสถาปนาเจ้าจอมมารดาให้แก่หม่อมศรีรัตน์นั้น ยิ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะคนที่กราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้วนั้น ก็มีเหตุให้ต้องทูลลา เป็นบุคคลที่ไม่สามารถได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศได้อีก เพราะฉะนั้นข่าวลือต่างๆที่ออกมานั้น ก็ย่อมเป็นข่าวลือ และการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน ซึ่งนั่นก็ย่อมไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ เพราะกลุ่มคนรุ่นใหม่สามารถรับและปรับตัวได้อยู่แล้ว กับสถานการณ์ความขัดแย้งที่คุกรุ่นในราชสำนัก อยู่เพียงที่ว่าความขัดแย้งของประชาชนมากกว่าที่จะเป็นไปในทิศทางใด จะมีการลดทอนลงบ้างหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะถึงอย่างไรในตอนนี้ ประชาชนชาวไทยก็ได้เห็นการปรับตัวของสถาบันกษัตริย์ที่มีมากขึ้น มีการพบปะประชาชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีและนอกจากนี้ในวันนี้ยังได้มีการแชร์คำคมในหนังสือรุ่นของราชินีสุทิดาในโลกโซเชียล ก่อนที่เธอจะเป็นเพื่อนกับใคร อย่าลืมเป็นคนที่จริงใจให้ได้เสียก่อน ซึ่งเป็นคำคมในหนังสือรุ่นของราชินีสุทิดา ในขณะที่พระองค์นั้นได้ศึกษาอยู่ในระดับปวช ที่โรงเรียนพาณิชยการพระนครและในวันนี้คนไทยก็ได้เห็นประจักษ์ดังคำคมที่พระองค์ได้เคยเขียน